ประการที่3คือ นิโรธ เมื่อมีเหตุทุกข์ ก็ย่อมมีทางดับทุกข์ พระองค์ตรัสว่า ถ้าเราดับตัณหาได้ ดับความอยาก ความยึดมั่นได้ ทุกข์ทั้งปวงก็ย่อมดับ นั่นแหละคือความสงบเย็นอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกว่าพระนิพพาน ประการที่ 4 คือมรรค การดับทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ต้องอาศัยหนทางปฏิบัติที่ถูกต้อง พระองค์จึงสอนมรรคมีองค์8ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ การระลึกรู้ชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นของจิตที่ชอบ หนทางนี้เองเรียกว่าทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปในความสุขแบบกาม ไม่สุดโต่งไปในความทรมานตน สรุปว่า พระพุทธเจ้าทรงเปิดเผยความจริงว่า ชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คือตัณหา ความดับทุกข์คือพระนิพพาน และหนทางไปสู่ความดับนั้นก็คือมรรคมีองค์8ธรรมะนี้ไม่ได้ให้เราเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่ให้เราลองปฏิบัติ ลองพิจารณาจนเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นทุกข์ตามจริง เราจะไม่หนี เมื่อรู้เหตุเราจะดับเหตุ เมื่อเห็นผลเราจะสัมผัสความดับเย็น และเมื่อเดินตามทาง เราจะถึงซึ่งอิสระและความหลุดพ้นอย่างแท้จริง